โอ้โหพี่น้องดูฮะ แก้วมังกรฮะ กำลังออกดอกกันเพียบเลยฮะเนี่ย สวยงามเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ก็ ปลูกไว้อยู่กับ ลีลาวดีฮะโอ้โหนั่นฮะ ก็มีให้ เก็บกินได้ทุกปีนะถือว่าสุดยอดเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆน้าเล็กพาเลาะชมสวนชาวบ้านเขาหน่อย นะ ก็เป็นสวนในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ นี่เขาปลูกแก้วมังกรฮะ นี่ได้ผลแล้ว เห็นไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกกันง่ายๆนะ ดูแลไม่ยุ่งยาก ปล่อยให้อยู่แบบธรรมชาติก็ สวยงามนะ แล้วก็ได้ผลผลิตด้วย ก็มีทั้งปลูกใน เป็น โครงสร้างแบบ โรงเรือนให้แล้วก็ ปลูกแบบธรรมชาตินะอยู่กับต้นลีลาวดี เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ นี่ก็ เป็นผลไม้นะจะเหมือนกับตระกูลตะบองเพชรละฮะนะ นี่ ต้นมีหนามอย่างเงี้ยนะก็ปลูกกัน ง่ายๆดูฮะนี่ ดูต้นมันเลื้อยขึ้นไปเนี่ยนี่ฮะ ขนาดมันขาดมันก็ยัง มีกิ่งของมันนะมีรากของมันไปเกาะ อันใหม่นะเนี่ยอันเดิมขาด ดูฮะเต็มไปหมดเลยนู่น ปลูกกันง่ายดีเนาะนะก็มี กำลังแทงช่อดอกกันเยอะเลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันมืดนะเดี๋ยวให้ โนอ่ะนั่น มีลูกแล้วตัวนั้นมีลูกแล้วดอกติดแล้ว โน่นฮะนี่ออกดอกฮะนี่ ก็เป็นไม้ที่ปลูกไว้ริมรั้วริมสวนก็สามารถจะ ให้ผลผลิตได้นะ ก็ดีเหมือนกันฮะนะ เดี๋ยวนั้นเล็กก็ต้องเดี๋ยวหาไปปลูกบ้าง เผื่อจะได้กินบ้าง นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งดูอีกโซนหนึ่งฮะเนี่ยใต้ร่มตะเคียน โซนนี้มันอยู่ในร่มเกินไปมันก็ ไม่ค่อยได้ผลนะเขาบอกปลูกหลายปีแล้วก็เพิ่ง ได้กินฮะปีนี้เพิ่งได้กิน เนี่ยก็มีผลได้กินอยู่ แต่ลำต้นมันดู เล็กนะ ในเรื่องของแสงฮะแสงไม่พอนะ เนี่ยฮะมันอยู่ใต้ร่มเงาของ ตะเคียนฮะ ต้องตัดแต่งกิ่งให้โปร่งถ้าอยาก จะกินนะ นี่ฮะ เนี่ยมันอยู่ในมืดๆอย่างเงี้ย คือถามว่าได้กินไหมได้กินนะแต่ว่ามันได้ผลผลิตน้อย ดูสวยงามเลย ก็เป็นผลไม้ที่อร่อยนะน้าเล็กก็ชอบกินเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะกินสดหรือว่าเราจะปั่นนะก็โห ถือว่ารสชาติดีฮะออกมาดูอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหนี่ฮะ ดอกกำลังสวยเลยนี่4 ดอกเลย ดอกดกดอกดก เนี่ย ตรงนี้แสงผ่านมาพอดีฮะแสงฝั่ง ตอนสายๆเนี่ยตอน ทะลุแสงทะลุมาพอดีเลยโล่งเลยตรงนี้ฮะเนี่ย นะปลูกไม้ก็ต้องดูเรื่องของ แสงด้วยนะ ไม่ใช่เราจะปลูกตรงไหนก็ได้นะ หรือไม่เราก็ต้องตัดแต่งกิ่งให้โปร่งนะ กิ่งของตะเคียนให้มัน แสงส่งถึงนะ ครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาชม สวนแบบธรรมชาติธรรมชาตินะริมรั้วริมสวนนะก็คือต้นแก้วมังกรนี่แหละ นะเขาก็ได้ผลผลิตแล้ว เดี๋ยวน้าเล็กจะหาไปปลูกบ้างเดี๋ยวคงมาขอกิ่งพันธุ์เขาแถวนี้แหละ นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ